ได้เวลากินอีกแล้ว มะละกอบักฮุ่งพะพยา มาเป็นเพื่อนกันพี่น้อง คมคม เค โอ เอ็ม คมคม made in Thailand นะนี่หวานบักฮุ่งพยายามจะไม่ทำเส้นยาวมาก ทำมันจะได้ออกหน้าตามาคล้ายๆซับพี่น้อง เป็นไหมพี่น้อง เอาคนก็ดู เดี๋ยวเอาไปล้างนะคะล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้สักครู่ จากตำไทย อ่ะดูก็พอประมาณนี้ มาเบิ่งเส้นไก่พี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บยกให้เด้อเนี่ยขูดให้เพื่อนๆได้เนี่ยเอาไปตำเอาเด้อ อ่ะนี่หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ เอามาทอดกระเทียมรวม เฮ็ดไปพี่น้อง มีอะไรกินพี่น้อง พอได้แกล้มพี่น้อง อุ่นข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟ ตำไทยเราพร้อมแล้ว อย่างเยอะพี่น้องเอาให้อิ่มไปสามวันเลย โอ้ ก็คนมันรักเธอมาตั้งนาน มากินตำไทยกับปาริดาเด้อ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 ขอบคุณหลายๆเด้อผู้สนับสนุนทุกท่านนี่ มาดูมาชมมากดไลค์อะไรให้นี่เนาะขอบคุณหลายๆปาริดาจะได้มีแรงทำคลิปไง อืมก็กินไอ้ของมันบ้านนี่ลักซิบลักเศร้าเลยพี่น้อง มาพี่น้องกิน ข้าวเหนียวก่อนเลย อืม มาเห็ดแสบเลยเนาะ ขนาดแบบนี้กุ้งแห้งพี่น้อง ใส่กะปิกุ้งไปนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ น้ำตาลปี๊บน้ำมันเอ้ยน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> สงสิเปิดร้านได้อีหลีเด้เนี่ย <laughs> อยากทำให้ท่านผู้ชม กินอีหลีเด้นี่พี่น้อง เนาะเขาดูมาตั้งนานนะ เราควรจะทำให้เพื่อนๆกินด้วย ตำไทยปาริดานะ ถั่วจะต้องไม่แตก เอามาคลุกทีหลังอ่ะ อืม เอาถ้าใส่ถั่วแล้วตำไปเลย อันนั้นก็คือ บอกได้เลยว่าคือไม่อร่อย ไม่ต้องชิม บอกเลยไม่อร่อย <laughs> อืม ปาริดากะด้วยสายตาโดยประมาณนะ สมมุติว่าเราไม่ได้ใส่กะปินะ ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวเกือบเกือบสองช้อนโต๊ะ ถ้าทำเยอะขนาดนี้ ผลผงชูรสสัก สองช้อนชาหรือว่า ครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนนะอืม ก็ชิมเอาแหละพี่น้อง ชิมให้มันรสชาติเป็นตำไทยนั่นแหละ <laughs> แต่มีเพื่อนบอกว่า อย่าให้เผ็ดนะ ถ้าเผ็ดมันมันไม่อร่อยเด้อตำไทยว่าอย่างนี้อืม เพื่อนๆก็ชิมรสเอา ก็ใส่กุ้งแห้งมันก็อาจจะมีกุ้งแห้งแบบ เค็มแบบจืด บางคนเขาตำอ่ะ เขาใช้ถั่วกระจกถั่วกระจก ถั่วลิสงแผ่นอ่ะ หวานหวานอ่ะ อร่อยนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่น้องเอ้ย ตำแบบว่ามีกุ้งแห้งก่อนอร่อย กุ้งแห้งซื้อมาก็ เดี๋ยวก็จะมาเป็นเชื้อราอีกพี่น้องเอ้ย กินหมดไวกับเปลือก ขอเวลาไปได้ดื่มด่ำ กับอาหารก่อนเด้อ วันนี้ความสุขพอแล้วเนี่ยไม่ต้องการความสุขจากอะไรอีกทั้งสิ้น พอจริงๆอ๋อเดี๋ยวแนะนำนิดนึงว่าไอ้ถั่ว ถั่วเนี่ยนะ palida กินแต่ถั่วของเอ่อทองการ์เด้นนะถั่วอบเกลือทองการ์เด้นเขาจะกรอบมันมาก ประมาณซองละสิบบาท โลตัสหน้าบ้านขายสิบเอ็ดบาท แม่แปรรูปบางทีก็ลดราคาเหลือแปดบาทอืมก็ว่ากันไป ชอบมากอืม ลาไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม Thanks so much my friend really yummy papaya salad นะ Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.